สวัสดีค่ะ <laughs> เสียงตบมือ คือเสียงกำลังใจให้ผู้เฒ่า <laughs> โอ้ยก่อนอื่นขอขอบพระคุณ ศิลปินแห่งชาติ และก็เจ้าหน้าที่วัฒนธรรมครูบาอาจารย์สุขูสุคนที่ยังเมตตาแม่ปทุมทิพย์อยู่ แม่ปทุมทิพย์บ่นึกบ่ฝันเลยว่าสิมีมือนี้เพราะว่าแม่ เป็นคนพิการเนาะ ว่าเพิ่นสิว่าสงสาร ขอบพระคุณหลายๆค่ะมื้อนี้สิรำกาฬสินธุ์เอาก่อนหนึ่งสั้นๆเนาะ โอ้ยละน้อ ละเมฆเอ้ยเมฆไหลขวมขวมกสินดินน้ำ กำ สาวกสินนครธรรมใจบ่ดำดอกอายมโนขาวดังฝ่าย แต่กายน้อง หากำดำเข้ามาในสวงเอ้ยโอ้ยโอ้ยละนา ละนา ละพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังว่า มรดกกาฬสินธุ์ ก็คือหมอลำเลืองเสียงโป่งล่างแค่ลายลอง ลำจังหวะทำนองสำนวนกาเต้นก่อนแค่ลายสอยเป่าประสาน สมาคมหมอลำกาฬสินธุ์ขอเชิญชวนทุกท่านหมอลำเก่าที่เศร้าโดน มีหลายคนแต่ยังมีชีวิต ได้มีเสียงลำลอง ปทุมทิพย์สีทองนางเอกดังแต่ปางกี้คนเสียงดีในท้องถิ่นลำสังวาสกาฬสินธุ์เสียงแค้นลมพัดเผาเสียงลาวหาวสัมทนู พิษสมัยเพชรลมโชยแม่นไผไผกะหูมาร่วมอยู่ในสังกัด ชมัยพรรุ่งนภาเรื่องผลงานได้เห็นชัด มาห่วมทีมรวม ค่าย สุดถนอมจอมใจ บ่ลำไว้เจ็ดหาเป็นดาราอันดับหนึ่งไปให้ลำใส่คนซากันแตกตึงตึงดันลำเลืองต่อก่อน สาวดวงตาฟ้าประทานนางดวงเดือนจลัดแสง หมอลำกาเต้นก่อนผลงานเด่นเห็นประจักษ์มาร่วมทีมอนุรักษ์มาซอยงานอย่างเต็ม ที่ ผู้น้อยแฟมิลี่ประสานงานบ่ได้จม ท่านด็อกเตอร์วีระพงษ์วงศิลป์เป็นนายกสมาคมผ้าสืบสานต่อเนื่อง ด่านลำเลือง ต่อก่อน สมาคมหมอลำกาฬสินธุ์ ได้ยินดีรับตอนหมอลำเก่ามารวมกัน ได้สืบสานจนรงค์มาส่งเสริมเติม ไว้ ละคนหัวใสสมองอ่อนเขียนก่อนลำมันลำคาจานดอกอ้อช่อมาลา ถูกบ่โดนจนลาบยาน ท่านผู้น้อย ละเพิ่นสังขยาน เดือนละวันแรมเอ้ยโอ้ย ละนา ละนา ขอบคุณค่ะ ที่ตบมือให้กำลังใจผู้เฒ่า ซ้ำนี่แล้วเนาะมันเฒ่าเนาะได้ซ้ำนี่
ครับขอเสียงปรบมือให้กับแม่หมอลำปทุมทิพย์ศรีทองด้วยนะครับ คุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์บอกว่าขอขึ้นมามอบดอกไม้ให้กับแม่ปทุมทิพย์ศรีทองคุณพ่อวีรพงษ์พูดกับผมว่าแม่ปทุมทิพย์เปรียบเสมือนแม่ครูเป็นเหมือนคุณแม่ของคุณพ่อคนหนึ่งเพราะแม่ได้สร้างคุณพ่อวีรพงษ์ขึ้นมาครับขอเสียงปรบมือให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับ นี่แหละครับท่านผู้มีเกียรติครับเวลาเราพูดถึงคำว่ามรดกอีสานมรดกเนี่ยมันเกิดจากการสร้างให้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วพออยู่ต่อมามันมีการส่งต่อแล้วมันมีการสืบสาน เมื่อเป็นเช่นนั้นมรดกถึงจะสมบูรณ์ในกระบวนการของคำว่ามรดกเพราะมรดกถ้าไม่มีผู้สร้างผู้ส่งแต่ไม่มีผู้รับมรดกจะไม่ใช่มรดกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือภาพหนึ่งนะครับของการส่งต่อมรดกหมอลำกลอนทำนองกาฬสินธุ์ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับให้แม่ปทุมทิพย์ศรีทองครับ